พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในประเทศไทย และเป็นหนึ่งในศาสนาหลักของโลก มีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดีย และได้เผยแผ่ไปยังหลายประเทศทั่วโลก ปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนประมาณ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านคนทั่วโลก ในวิดีโอนี้รู้ไว้ใช่ว่า Just Facts จะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า ประเทศที่มีผู้นับถือศาสนาพุทธมากที่สุดในโลก โดย ห้า อันดับในวิดีโอนี้นับจากเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่นับถือศาสนาพุทธในประเทศนั้น จะเป็นที่ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า ศรีลังกา ศรีลังกาประเทศในภูมิภาคเอเชียใต้ที่มีพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นศาสนาประจำชาติ โดยประชากรศรีลังกาประมาณ เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาฮินดู ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ตามลำดับ พุทธศาสนาได้เผยแผ่จากอินเดียสู่ศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามสิบหก ศรีลังกาจัดเป็นหนึ่งในประเทศที่นับถือศาสนาพุทธมายาวนานที่สุดในโลก ในศรีลังกามีวัดอยู่ประมาณ หกหมื่น แห่ง และมีพระสงฆ์ประมาณ สามแสน รูป ศาสนาพุทธเป็นพื้นฐานวัฒนธรรมของศรีลังกา และมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตชาวศรีลังกาเป็นอย่างมาก ชาวพุทธในศรีลังกาส่วนใหญ่เป็นชาวสิงหล และเป็นชนกลุ่มน้อยบางส่วน พุทธศาสนิกชนในศรีลังกามีความคล้ายคลึงกับพุทธศาสนิกชนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในพม่าและไทย เนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนทางประเพณีและวัฒนธรรม อันดับที่ สี่ ภูฏาน ภูฏานประเทศขนาดเล็กในเอเชียใต้ที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย อยู่ระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศจีน มีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานแบบตันตระ หรือแบบวัชรยานถึง แปดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือศาสนาฮินดู ศาสนาเพิร์นและศาสนาคริสต์ตามลำดับ พุทธศาสนาแบบวัชรยานได้เผยแผ่ไปยังภูฏานในศตวรรษที่ แปด หรือประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ โดยคุรุปัทมสัมภวะ หรือคุรุริมโปเช พุทธศาสนาแบบวัชรยานถือกำเนิดขึ้นในประเทศอินเดีย แต่ไปรุ่งเรืองอยู่ในทิเบต มองโกเลีย เนปาล ภูฏาน จีน และญี่ปุ่น พระพุทธศาสนานิกายวัชรยานได้ซึมซับและหล่อหลอมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวภูฏานอย่างลึกซึ้ง ภูฏานเป็นเพียงประเทศเดียวในโลกที่ยอมรับพุทธศาสนานิกายมหายานแบบวัชรยานเป็นศาสนาประจำชาติ ซึ่งมีหลักธรรมพื้นฐานคล้ายกับนิกายอื่น แต่จะนับถือบรรดาเทพเจ้าและเหล่าโพธิสัตว์ บางครั้งผู้คนก็จะจำแนกพุทธศาสนาแบบภูฏานว่าเป็นนิกายลามะเหมือนกับพุทธศาสนาแบบทิเบต ที่รวมเอาความเชื่อเรื่องวิญญาณ การบูชาธรรมชาติ การนับถือเทพเจ้าประจำท้องถิ่นเข้าไว้ด้วยกัน อันดับที่ สาม พม่า ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทเป็นศาสนาประจำชาติของพม่า มีประชากรที่นับถือศาสนาพุทธในพม่าประมาณ แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด รองลงมาคือศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาของชนเผ่า และศาสนาฮินดูตามลำดับ พุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศพม่าเมื่อพุทธศักราช สองพันสามสิบหก โดยพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ได้ส่งพระสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแถบสุวรรณภูมิ หรือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน ซึ่งพม่าก็เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมิด้วย พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานของวัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญของชาวพม่า เช่นเดียวกับประเทศไทย ประเพณี วันสำคัญ และเทศกาลส่วนใหญ่ของชาวพม่ามักจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ รัฐบาลพม่าได้ออกกฎหมายรับรองพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาประจำชาติของพม่า อันดับที่สอง ประเทศไทย ประเทศไทยของเราเป็นประเทศอันดับสองในโลกที่มีชาวพุทธมากที่สุด โดยชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธคิดเป็นประมาณ เก้าสิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดของประเทศ รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู และศาสนาซิกตามลำดับ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของไทยภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ในฐานะองค์พระประมุขของชาติทรงเป็นพุทธมามกะ ซึ่งศาสนาพุทธที่ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือคือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่สู่ประเทศไทยเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสามสิบหก ซึ่งเป็นสมัยเดียวกันกับที่พระพุทธศาสนาได้เข้าสู่ประเทศศรีลังกา และอีกหลายประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิถีชีวิตของชาวไทยมีความผูกพันอย่างแน่นแฟ้นกับพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนชาวไทยนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และความเชื่อทางศาสนามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต จนก่อให้เกิดเป็นขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรมขึ้นมา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าชาวไทยมีหลักปฏิบัติต่างๆ และมีวิถีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของพระพุทธศาสนา อันดับที่หนึ่ง กัมพูชา และประเทศที่มีชาวพุทธมากที่สุดในโลกนั่นก็คือประเทศกัมพูชา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของกัมพูชา โดยประชากรจำนวน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกัมพูชานับถือศาสนาพุทธ รองลงมาคือศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์ตามลำดับ แต่เดิมอาณาจักรของโบราณมีความเชื่อเรื่องสิ่งเร้นลับในธรรมชาติ เช่นผีสางนางไม้และรุกขเทวดา โดยภาพรวมเรียกว่าวิญญาณนิยม แต่เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ แปด ซึ่งตรงกับช่วงปีพุทธศักราช เจ็ดร้อยหนึ่งถึงแปดร้อย พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชา อันเป็นช่วงที่อาณาจักรฟูนันกำลังเจริญรุ่งเรืองอยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน โดยยุคแรกชาวกัมพูชาได้นับถือทั้งศาสนาพุทธนิกายมหายานและเถรวาท ซึ่งโบราณสถานที่สำคัญของนิกายมหายานนั่นก็คือ นครธมและปราสาทบายน สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ต่อมา พระเจ้าอินทรวรมันที่ สาม ทรงให้การสนับสนุนพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ชาวกัมพูชาจึงได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท และตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสี่ พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทได้กลายเป็นศาสนาของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ และหลังจากที่กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส พุทธศาสนาก็ได้เข้ามามีบทบาทของการเมืองของกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์เป็นต้นมา และนี่ก็คือ ห้า อันดับประเทศที่มีชาวพุทธมากที่สุดในโลก เป็นแบบที่คุณคิดไว้หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ